ทำอะไรพี่
ดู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 ร้านนี้ดิ นี่ออโต้เลสซิ่งนี่วันนี้กูจะมาซื้อของให้กับ
อะไรวะ
บักอะไร
โคยัน
โอ้
โคยเชียก
พ่อคอยยานโอเคลุงครับนี่ผมเมื่อกี้ผมนั่งหาลุงครับก็เลยมาเจอร้านนี้ลุงครับว่าเหี้ยเลยว่าเฮ้ยอะไรแม่งถูกจัดลุงครับเดี๋ยวมาดูแต่ผมเลือกได้ผมสู้นะเลือกไปหมดแล้วจะเอาอะไรบ้างเลือกไปหมดแล้วเออเดี๋ยวผมเลือกแล้วกดสั่งดูดูดิเนี่ยอันนี้คือผมจะเป็นจานเบรกลุงครับตอนแรกจะเป็นจานเบรกเออนี่ไหมได้ร้อยกว่าบาทเนี่ยปั๊บแล้วก็โช้คแล้วก็อันนี้เขาเรียกว่าอะไรวะฝาฝาดำฝาดำมันก็น้ำมันเบรกลุงครับก็มีรูมทุกคนครับผมสั่งจะสั่งวันนี้ทุกคนนะผมนะโอเคเนี่ยคือแบบเฮ้ยผมเห็นสินค้าสูงไงอันนี้คือผมใช้ส่วนลดทุกคนนะใช้ส่วนลดด้วยนะแบบคือเขาเป็นคนส่วนลดด้วยทุกคนนะผมนะว่ามาจาก MARKERz เราไปโบนัสเศษลดพิเศษด้วยเราก็ไปถามผู้ดูว่าแบบสุดทุนนะครับผมแต่ว่าต้องต้องซื้อของเกินพันทุกคนนะผมแบบได้โบนัสพิเศษทุนครับดูดิของเยอะทุนนะพี่สุดทุนนะครับโอเคแต่ว่าอะไรเขาก็ถามผมว่าพี่ครับผมจะเอาเงินจากไหนมาซื้อครับพี่ แทงไม่เข้าเลย โอเคทุกครับผมมาทุนเดี๋ยวแจกของทุกครับ ฮะ ระเบิด ครับนี่มาลุงวันนี้ก็แม่งเมื่อกี้กำลังบ่นๆอยู่เลยเมื่อกี้เมื่อกี้บ่นว่าแม่งว่าด่าได้หรอกมึงบ่นเสร็จปุ๊บโทรมาเลยครับเราจะมาดูทุกคนว่ามันเป็นของอะไรทุกคนที่เราสั่งมานี่ทุกคนดูดิกล่องนี้เอามูลค่า สองพันหกสิบหก บาททุกคนนะครับจัดเต็มมาครับมันก็เกย์อ่ะก็เดี๋ยวเปิดคลิปก่อนเอาอื่นสวัสดีทุกคนเป็นทางการแล้วทุกคนนะอยู่ผม MARKERz ทุกคนครับและนี่คือคลิปที่จะเอามาใส่ของพองดิมึงดูกันดิพี่กู พ่อเดี๋ยวเราจะมาแกะเลยทุกคนครับ เอาเฮ้ยเฮ้ยแม่งแกะไม่ตรงว่ะ อุ้ย มันโดนมันโดนมาเบรกกับเมื่อกี้
ตกกับมันนี้
อันนี้ผ้าแป้งได้ปะวะ
ได้ได้หมด
มันนั่นใจวะ
ได้
เย็ดไหมทนดูครับเดี๋ยวมาแกะดูครับแกะดูอันนี้เป็น J Speed ด้วยนะครับร้านที่ผมสั่งด้วยนะจะเป็นร้านเดี๋ยวผมขึ้นไปให้ ดูดิคือผมไม่ได้อะไรเลยเขาเลยนะคือแบบโปรโมทให้อะครับแบบสุดอะร้านนี้ผมผมทักไปโทรแล้วแม่งตอบแม่งโคตรเร็วเลยครับผมทักไปเนี่ยผมอันนี้ผมสั่งมาจากผ่านทาง Lazada ด้วยนะไปรุ่น Lazada ใช่ นี่ครับอันนี้เป็นเรื่องฝาดำเฮ้ยได้อยู่ด้วยครับมีฝาดำเจาะด้วยนะตัวนี้นั่นเองไม่ธรรมดาว่ะเฮ้ย นี่แหละความความลูกไม่ชอบคือแม่งตอนเอามาแม่งยังไงก็ไม่รู้แม่งส่งตอนเก็บกูก็งงเหมือนกัน เปิดไม่ได้ครับนี่คืออะไรอ๋อใบใบกำกับเหรอ
ไม่รู้
จริงไงวะหัวเฟืองมีเรื่องสรุปไหมเนี่ยมีเอาช่างมันนู่นครับช่างแม่นะ อันนี้เสร็จแล้วอันนี้คือฝาดำนู่นครับฝาดำฝาเบรกเรียบร้อยมาใส่กับล้อสีได้อยู่เนาะได้เนาะพวกคุณถามเขาก็ได้แต่มันน่าจะต้องได้แหละไม่ได้ก็ก็ทุบทิ้งก็ซื้อใหม่ซื้อคันใหม่เลยครับทุกครับอันนี้เป็น
เออรวยจัด
อันนี้เป็นดูมมันดูมอย่างวะ ดูมเอาแกะดิ
ดูดูเป็นตรง
นี่เป็นอะไรวะเนี่ยเอ้าอันนี้อันนี้อันนี้ก็ดูมอีกเจ
เออ
เอ้า
หน้าหลัง
อ๋อนั่นอ่ะตกใจหมดโอ้ย
เย้
ไม่อารมณ์ดีครับ โอ้ยเหี้ย อ้าวดูอะไรมันเล็กจังวะ
เหี้ย
พี่ดูนะครับดูดิ
เด็กแค่ไหมมั้ย
เออจริงจริง ฮะ ยัง
ว่ากล้องอีหยัง
กล้องระเบิดยังมาเนาะไปเผาเจ้า เผาบ้านเลยเผาบ้านสีเลย
เอาเลย
นี่อันนี้ไปดูหลังมันดูหน้าดูหลังดูดูหลังแล้วเนาะ
อันนี้ดุมหลังดิ
เออดูหลังก็ใส่ฝาเบรกมันใหญ่เหรอวะ
ใจดิ
เออปกติปกติก็นี่นะปกติเนาะ
นั่นนู่นนั่นนู่น
เอา มึงมึงหลังมึงโยมมั่ว ปกติมันก็ประมาณนี้เนาะปกติเนาะหรือว่ามันใหญ่ปกติวะ
เท่าเดิมเท่ากันเลย
เท่านี้แหละ
ใช่ป่ะ เออกูจะเป็นงั้นหรอ
เย้ดูดิดู
อันนี้เป็นน้ำมันเบรกทุกครับเอากิน เดี๋ยวกำลังกินน้ำมันเบรกเหี้ยแม่
น้ำแดง
ยกสดดิ
เฮ้ยโคตรหอม
ฟองน้ำมันเบรกหอม อันนี้ก็จะอันนี้เป็นกล่องอะไรวะเนี่ย
ชุดเบรกแน่นอน
แม่งเบรกอันเนี้ย เบรกเนี่ย
เอาชุดปั๊มมันไง
อ๋อเออปั๊มปั๊มปั๊มล่างปั๊มล่างปั๊มล่างไม่ใช่แหละเอ้าเปิดยังไงวะเนี่ยแกะดิ
แกะตรงไหนวะ
นี่ตรงน้องมัน
อ๋ออ๋อเอานี่ไง ตกแม่งเลยจ้ะมึงโง่โยไม่อ้ว
ปั๊มเดิม
ปั๊มเดิมครับผม
เอาเอา
อ๋ออันนี้เป็นสลักนี่ปั๊มเดิมมันอ่านว่านิชินใช่ไหมทุนกิตเตอร์มันดอ
นี่ชิน
เออไม่รู้อ่านว่าอะไรทุนครับนี่
ไนกี้
เออใช่มันต้องอ่าน อันนี้เป็นปั๊มเดิมทุนครับผมปั๊มเดิมแท้ทุนนะสั่งมาใส่กับเวฟดีไหมวะได้หรอกไม่ได้ต้องได้หรอกกูสั่งมาแล้วอะกูสั่งของเวฟมา
ไม่ได้ก็คืนนะ
เออไม่ได้ก็ค่อยๆค่อยๆคืนอะไรอย่างนี้ผมสั่งมาอยู่ในราคาสองพันบาททุนนะถามว่าแพงไหมก็ก็แพง เดี๋ยวมาดูทีละอย่างอันนี้เป็นปั๊มเบรกปั๊มเดิมทุนครับอันนี้เป็นปั๊มเดิมเหมือนกันอันนี้ปั๊มไนกี้ทุนครับ
ปั๊มแม่ อะ
เฮ้ยอันนี้เสียบปลั๊กต่อได้เลยปลั๊กปลั๊กไฟ
โอ้
เสียบเลย
ก็มาดูดิอันนี้เป็นเบิร์มด้วยนะไม่มีอะไรไม่รู้อ่ะนิดหน่อยผมก็ไม่รู้ครับผมค่อยไปใส่ทีเดียวด้วยนะวันนี้ก็น่าจะได้ใส่เอ้ยวันนี้ก็คลิปหน้าวะไม่รู้ครับเพราะวันนี้ผมยังไม่ได้ว่างเลยนะครับดูต่อที่จานเบรกครับโอ้โห มึงดูถุงนี้
สงสัยเอาเก็บไว้นาน
ผ่าน ผ่านสงครามโลกมา
เอาเก็บไว้นาน
อยากรู้ว่าคือรีเออไอ้ที่นั่นไปส่งถึงไหนวะเนี่ย M M A F R I T L E อ่ะ
อ๋ออ๋ออ๋อ
อ๋อเข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว L L E
เขียวขาดพอดี
อ้าว
ตัดดิ เราเขียวแกะต่อดูนะครับนี่อันนี้ดูดูหลังใช่ไหมดูหลังแล้วเฮ้ยขากูด้วยเฮ้ยครับเดี๋ยวเราจะมาดูที่ดูหน้าดูนะครับขอดูนะดูดิอันนี้เป็นจานไล่เบาดูนะผมสั่งมาแต่ไม่รู้ว่าเป็นจานแท้เปล่าอาจจะเป็นจานพร้อมดูนะ
จานแท้นู่นนู่น
ต้องแตกว่ะถ้าจานแท้ใส่หัวต้องแตก
นู่นจานแท้นู่น
นี่ไหม จานเจาะตัวนะครับน่าจะเป็นจานน่าจะแท้เปล่าไม่รู้นะครับมีเป็นลายนี้แหละเป็นลายลูกศรผมสั่งลายลูกศรมามีลายให้เลือกเยอะตัวนะครับประมาณแปดลายมั้งแปดหรือเก้าหรือสิบลายเอาลายนี้มานะครับอันนี้เสร็จแล้วไปนี้ผมนะนี่คนละอย่าง อันนี้เป็น แกนโชคเนี่ยผมสั่งมาใหม่เลยนะซื้อใหม่เลยอะสั่งมามีแต่มือหนึ่งหมดทุกคนครับ
โอ้ยเหี้ย
นี่ไง
ฮะ
มือที่สอง
มือสองอะไรวะ
จับแล้วไง
จะโดนนักมวยแทงเข่ากูเอามาแกะตรงไหนวะเนี่ย
ฟันมันเลย
แกะตรงต้องรอหรือเปล่าเดี๋ยวน้องๆหนูก็อยากแกะอันนี้ก็ให้ผู้ปกครองอยู่ด้วยนะทุกคนครับไม่งั้นจะชิบหายนะมึงอะแขนมึงขาดได้เลยนะเพราะดิเรียวเคยมีประสบการณ์ใช่ไหมเรียวที่มึงฟันแขนเลยแล้วแขนขาดอะ
นี่ไง
มีเปิดข้างๆมึงความอะไรวะ อันนี้แบบมีดมันระวังด้วยนะต้องระวังด้วยนะอันนี้ผมไม่มีมีดเป็นมีดแบบเขาเจ้าดูนะครับมีแต่มีดอย่างนี้เลยอะมีดเอาให้แบบเด็กบ้านผมเล่นนู่นนะครับอ้าวผมปกติคนอื่นจะเล่นอะไรปกติคนอื่นจะเล่นโยโย่จะเล่นไม้ก้านกล้วยเนี่ยบ้านผมเล่นมีดดูครับเด็กบ้านผมมาแม่งสุดว่ะเด็กน้ำพอแม่งโหดจัดเนี่ยผมคือวิธีการแกะที่มันง่ายสุดเลยครับ
ใจคนมันแก่
เฮ้ยมันก็เห็นเรื่องมันยังมันง่ายเหรอวะหรือว่ากูปึกวะโคตรแม่งยังไงวะเดี๋ยวมาดูนี่ก่อน นี่ตัวครับมาเออ
เทกับดันนี่มีฮาว
เฮ้ยถูกอยู่อ๋อเป็นอย่างนี้เหรอวะเกลือเรือครับ ดูครับดูดินี่เป็นเป็นอ่าเขาเรียกว่า
บอกปืน
เออแกนนู่นครับผมเป็นแกนพร้อมพร้อมโชว์เลยทุกนะพร้อมโชว์พร้อมแกนที่พูดผิดน่าจะต้องเอาไปกลึงครับมันเรียกว่าอลูมิเนียมหรือว่าเหล็กวะหรือว่าเหล็กชุบหรืออลูมิเนียมหรืออะไรวะ
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว
นี่มาครับสั่งมาใส่ด่างตอนนี้ก็คือโครงผมนะพี่โอตุนะเอาเอาไปเจียตรง arm เพราะตรง arm เนี่ยรถผมมัน arm มันเป็น arm จอดใช่ไหมมันยืดใช่ไหมแล้วตรงโค้งตรงตรงโค้งรถมันอะมันเตี้ย มันเตี้ยทุนครับแล้วทีนี้ก็ต้องไปตัดโค้งออกทุนครับนี่นี่อันนี้เป็นแกนโช้คทุน Nope. ทุนดูครับดูความใหม่ดูนะสะท้อนแสงให้ดูดิ ดูดิราคาไม่ไม่แพงทุกคนนะลองไปสั่งกันได้ร้านพี่ออโต้เดี๋ยวผมขึ้นให้ดูแล้วก็นี่ดูครับ อะไรวะ นี่เป็นเรียกว่าไม่เป็นชุดหน้า
ดุมหน้า
ดุมหน้า เอาเฮ้ยมึงเผากูไหมวะเฮ้ยเอา เอาพอจะทำแล้วที
เลยวะ
โอเค นี่ครับผมใช่ไหมชุดหน้าใช่ไหมนี่
ดุมหน้า
เอา <laughs> กูพูดผิดอีกแล้วเดี๋ยวอันนี้ผมสั่งมาผมผมสั่งมาเป็นเป็นหัวเฟืองนะผมมาฝั่งนี้มึงแต่มึงหัวหัว
ถอดเครื่อง มือ
นี่ผมสั่งมาเป็นหัวเฟืองนะครับผมโอเคโอเคก็เดี๋ยวนี่แน่ไปใส่ทำดูวันนี้คลิปหน้าของคุณนะครับคลิปหน้าผมจะประกอบมือเลยปะเนี่ยประกอบชุดนี้
กินได้ไหมวะ
ฮะ
กินได้ไหมวะ
ก็อร่อยอร่อยอยู่
<laughs> พอขอบ
แต่ว่าไปอร่อยกว่านะ
พ่อไอ้เหี้ย
นี่ผมนะก็จะประกอบชุดนี้ในคลิปหน้าผมประกอบเข้าบักคุยเสียงเราหมดเลยตัวนะหน้าคือจะเป็นแบบน่าจะประกอบแต่ว่าเดี๋ยวเขาเอาดุมไปใส่ตอนขึ้นโลดีกว่าเออตอนนี้ก็หาสปอนเซอร์ผมสปอนเซอร์โลอยากเข้าก็เข้าได้ตัวนะครับอืม นั่นแหละ สำหรับคลิปนี้นะผมไปก่อนทุกคนนะเจอกันในคลิปหน้าแล้วกันทุกคนครับเดี๋ยวเจอผมไปก่อนแล้วทุกคนนะบ๊ายบายทุกคนครับโอเคบ๊ายบายแล้วกัน ไป